สวัสดีครับ น้องๆ พี่ๆ ที่น่ารักทุกคนทุกท่าน วันนี้เราก็จะมาแนะนำวิธีการประกอบตู้ควบคุมหรือ control ไฟสปอตไลท์ LED 400 วัตต์ทำการเปิดปิด 3 step หรือ 3 ช่วงด้วยกันนะครับ ในช่วงที่ 1 เวลา 6 โมงถึง 4 ทุ่ม เราก็จะทำการสั่งเปิด 24 ดวง ในช่วงที่ 2 เวลา 4 ทุ่มขึ้นไปนะครับ เราก็จะสั่งปิดอีก 9 ดวง ให้เหลือ 15 ดวง ในช่วงที่ 3 เวลา 6 ทุ่มขึ้นไป เราก็จะทำการสั่งปิดอีก 9 ดวง ให้เหลือ 6 ดวงจนถึง 6 โมงเช้านะครับ เรามาดูอุปกรณ์ที่จะใช้งานในวันนี้นะครับ ก็จะมีตู้กันฝนเบอร์ 5 1 ใบ เบเกอร์ 100 แอมป์ main 3 เฟส 1 ตัว แม็กเบอร์ 25 3 ตัว เบเกอร์ main ย่อยอีก 4 ตัว 30 แอมป์ timer 3 ตัว terminal แล้วก็จะมี bar neutral
บาร์นิวตัน
หางปลาก็จะมีเบอร์ 6 เบอร์ 16 แล้วก็เบอร์
ปลา
1 นะครับ ที่จะใช้งานในวันนี้นะครับ หลังจากนั้นเราก็จะนำอุปกรณ์มาทำการประกอบลงตู้ตามแบบที่กำหนด เมื่อเราวางจัดอุปกรณ์เสร็จเรียบร้อย เราก็จะทำการ mark เมื่อเราทำการ mark เสร็จเรียบร้อย เราก็จะนำไปทำการเจาะรูเพื่อที่จะยึดสกรูยึดน็อตนะครับ ครับเมื่อเราทำการเจาะเสร็จเรียบร้อย เราก็จะนำอุปกรณ์มาทำการประกอบลงตู้ โดยการขันสกรูไม่ว่าจะเป็น main เบเกอร์ 100 แอมป์ 3 เฟส main ย่อยเบเกอร์ 30 แอมป์ 4 ตัวด้วยกัน timer switch 3 ตัว แล้วก็จะมีแม็กเบอร์ 25 3 ตัว เมื่อเราทำการยึดสกรูเสร็จเรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะทำการ wiring สาย ครับการ wiring สายนะครับ เราก็จะเริ่มจาก neutral สีขาว ออกจาก bar neutral เราก็จะมาจ่ายให้กับเบเกอร์ main ย่อย 4 ตัวด้วยกันนะครับ จ่ายบนหัวเบเกอร์นะครับ แล้วก็ขันสกรูให้แน่น หลังจากนั้นเราก็จะมาไล่ main ออกจากเบเกอร์ main ใหญ่ 100 แอมป์ 3 เฟสนะครับ แล้วก็เฟส 1 เฟส 2 เฟส 3 แล้วก็จะมาจ่ายให้กับเบเกอร์ main ย่อยอีก 4 ตัวนะครับ 3 ตัวแรกก็จะใช้ในการ control อีกตัวที่ 4 ก็จะเป็น main spare นะครับ ครับเมื่อเราทำการ wiring สาย main ส่วนบนเสร็จนะครับ เราก็จะใช้ cable tie ในการรัดสายเก็บสายสักนิดหนึ่งนะครับ เพื่อเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ ครับเมื่อเราทำการเก็บรายละเอียดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นส่วนของ power ที่จะไปจ่ายให้กับดวงโคมไฟนะครับ เรามาดูเบเกอร์ main ตัวใหญ่นะครับ
เห็น
3 เฟส แล้วก็จะไปจ่ายให้กับเบเกอร์ย่อยตัวที่ 1 ที่ 1 ที่
ที่ 1 เบอร์2 เบอร์ 3
2 ที่ 3 ที่ 4 เป็น spare นะครับ
รองนะครับ
ตัวที่ 1 เฟส 1 นะครับ ก็จะมาจ่ายให้กับแม็กตัวที่ 1 L1
ที่ตัว
ส่วนตัวที่ 2 เฟส 2 ก็จะมาจ่ายให้กับแม็กตัวที่ 2 แล้วก็พ่วงมาหา
เข้า สองพ่วงมา
แม็กตัวที่
หา
1 L2 เหมือนกันนะครับ
ที่ L2
ส่วน
ตัวที่
ตัวที่ 3 เฟส 3 ก็จะมาจ่ายให้กับแม็ก
เข้ามา
ตัวที่ 2 L3
ขอโทษ
เฟส 3 ก็จะจ่ายให้กับแม็กตัวที่ 3 L1 แล้วก็พ่วงมายัง
พ่วงมา
L3 ของแม็กตัวที่ 1 นะครับ
หาตัวที่หนึ่ง ทีนี้
ครับ neutral จากเบเกอร์นะครับเราก็จะมาจ่ายยัง terminal ช่อง 1 นะครับ แล้วก็ L1 จากแม็กก็จะมาจ่ายช่อง 2 L2 จ่ายช่อง 3 L3 จ่ายช่อง 4 นะครับ
L3
terminal เราก็จะมี 12 ช่องด้วยกัน เราก็จะแบ่งจ่ายออกเป็น 3 ชุดด้วยกันนะครับ ชุดที่ 1 ก็จะมี L1 L2 L3
ที่หนึ่ง
ชุด 2 ก็ L1 L2 L3 ชุด 3 ก็ L1 L2 L3 นะครับ
ก็จะพ่วง
L1 ชุด 1 มาชุด 2 L2 มา ชุด 2 L3 มาชุด 2 ส่วน L1 ชุด 2 มายังชุด 3 L2 ชุด 2 มายังชุด 3 L3 มายังชุด 3 นะครับ แล้วก็
สอง
L2 จากแม็กชุดที่ 2 มา L2 แล้วก็ L3 มาจากแม็กตัวที่ 2 มา L3 ตัวที่ 3 ก็มาจ่ายให้ L3 เหมือนกันนะครับ
L3 ครับ ตัวนี้เป็น
ครับขั้นตอนต่อไปเลยนะครับ
power
ก็จะเป็นส่วนของการ control นะครับ เราไปดูชุดที่ 1 เบเกอร์ตัวที่ 1 นะครับ ลายสีดำ ขาว neutral นะครับ เราก็จะนำมาจ่ายให้กับ timer ตัวที่ 1 นะครับ
power
ขา 1 ก็คือลายขา 2 neutral ขา
load output
3 neutral ขา 4 เป็น load
เข้า
นะครับ
ก็
เราก็จะเอา
จ่าย
neutral ขา 3 ไปจ่ายให้กับคอย 1 ของแม็กตัวที่
นิวตันจ่ายให้กับคอยที่
1 นะครับ ส่วนขา 4 load เราก็จะนำมาทำการ control นะครับ
โหลด ขาตัวนี้ มาเข้า
ก็จะมาผ่าน NC Max ตัวที่ 2
ตัวที่สอง
แล้วก็มาผ่าน NC ตัว
ตัวที่สอง
Max ตัวที่ 3 นะครับ
มาเข้า NC ตัวที่สาม
หลังจากนั้นก็จะกลับมาจ่ายให้กับ
NC ตัวที่สาม
Max คอย 2 ตัวที่ 1
ทีนี้ก็จะมาเข้ากับ คอย
ครับชุดที่ 1 นะครับ
ที่หนึ่ง ตัวนี้เป็น
ครับต่อไปก็จะเป็นชุดที่
control ชุดที่หนึ่ง
2 นะครับ ก็เหมือนกันนะครับ ก็นำ main ออกมาจ่ายให้กับ timer switch
มาจ่ายให้กับ timer
นำลายขาว neutral
power input
ขา 2 ขา 3 ก็ neutral ขา 4 เป็น load เหมือนกันนะครับ
นิวตัน จ่ายให้กับ
ขา 3 เราก็จะมาจ่ายให้กับคอย 1 ของ Max ตัวที่ 2 ส่วนขา
ของแม็กตัวที่สองนะครับ
4 load เราก็จะนำมาทำการ control เหมือนกันนะครับ
load output มาผ่าน NC Max ตัวที่สาม
เราก็จะมาผ่าน NC Max ตัวที่ 3 นะครับ
ออกมาแล้วก็มา
แล้วก็วิ่งมาผ่าน NC Max ตัวที่
NC ตัว
1
จ่ายมันยังคอยสอง
แล้วก็กลับมาจ่ายให้กับคอย 2 Max ตัวที่ 2 นะครับ
ตัวที่สาม
ส่วนชุดที่ 3 นะครับ ก็จะเอา main มาจ่ายให้กับ Timer Switch ดำก็ลายขาว neutral
มายังทำให้ตัวที่สาม
ขา 1 ก็ลายขา 2 neutral ขา 3 neutral ขา
ส่วนเป็น
4 โหลด ขา 3 neutral เรามาจ่ายให้กับคอย 1 ของแม็กตัวที่ 3 ส่วนขา 4 โหลดเราก็จะนำมาทำการ control โดยมาผ่าน
L1 ส่วน output line นะครับ ออกมา
NC Max ตัวที่
แล้วก็
1 นะครับ
แม็กตัวที่หนึ่ง
ออกจาก NC ตัวที่ 1 ก็มาผ่าน NC Max ตัวที่ 2 แล้วก็จะนำมาจ่ายให้กับคอย
ออกมาก็ ตัวที่สอง ตัวที่สอง
2 ของ Max ตัวที่ 3 นะครับ
แต่ว่า
ครับเมื่อเราทำการ wiring สาย
เป็นก็ 200
control เสร็จเรียบร้อยนะครับ ทีนี้เรามาดูแบบที่เขียนขึ้นมา
จะเป็น
พอสังเกตแบบคร่าวๆนะครับ Max ชุดที่
แม็กที่หนึ่ง
1 Max
แม็กตัวที่สอง
ชุดที่ 2 Max ชุดที่ 3 นะครับ
แม็กตัวที่สามนะครับส่วนตัวนี้ก็จะเป็น terminal 12 ช่อง
ตัวนี้ก็จะเป็น terminal 12 ช่องนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 ช่องนะครับ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12นะครับ
ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นโคมสปอตไลท์
ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นโคมไฟ
LED 400 วัตต์เราก็จะแบ่งการ control ออกเป็น 3 เสา
มีทั้งหมด 24 ชุดเสาที่ 1 มี 8 ดวง
เสาที่ 1 8 ดวง
เสาที่ 2ก็มี 8ดวง
เสาที่ 2 8 ดวง เสาที่ 3 ก็ 8 ดวงนะครับ
เสาที่ 3 เรามาดูการทำงาน
ครับทีนี้เราไปดูแม็กชุดที่ 1 นะครับ
ของแม็กชุดที่1 ก่อนนะ
ก็จะจ่ายมา 3 เฟสด้วยกันนะครับมา L1
ที่1ทำงาน L1
L1 มา terminal ช่อง
จ่ายมา
2 นะครับ
ขา 1เป็นตัว
ช่อง 1 เป็น neutral
ขา 2เป็น L1
แล้วก็ L2 มาช่อง 3 L3 มาช่อง
L2 L3 เป็นลาย
4 แล้วก็พ่วงมาจ่ายชุด
L3 L1
2 ชุด
L1 L2 L3
3 นะครับ ตามที่เราประกอบในตู้
เป็นเสาที่1เสาที่2เสาที่3ครับเราลง
ทีนี้เรา
เมื่อจ่ายลงมา
มาดู L1 นะครับ จ่ายลงมานะครับ
ลงมาตรงนี้ก็
ก็จะจ่ายมายังเสา 1 นะครับในโคมไฟชุดที่ 1 ชุดที่ 2 ชุดที่
ใน โคมไฟ เสาที่1 3ลง1 2 3 ครับ
3 นะครับ
แล้วก็จะมาจ่ายให้กับเสาที่ 2
ส่วนเสา 2 ก็ชุดที่ 1 ชุดที่
2 3นี้ก็จะจ่าย
2 ชุดที่ 3 เหมือนกัน เสา 3 ก็จะจ่าย
เสาที่ 3อีก
ชุดที่ 1 ที่ 2 ที่ 3 ทีนี้เราไปดู
ส่วน L2 ของ
L2 หรือว่าเฟส 2 นะครับ ลงมาจ่าย
ก็จะมา
เสาที่ 1 ก็ชุดที่
ให้กับเสาที่ 1 4 5 6 เสาที่ 2 4 5นะครับเสา
4 5 6 เสา 2 ก็ 4 5 6 เสา 3 ก็ 4 5 6 นะครับ
ก็ 4 5 6ลาย2 9 ดวงเหมือนกัน
ทีนี้เราไปดูเฟส 3 L3 ลงมาจ่ายนะครับ
ส่วน ลาย3ตัวนี้ก็จะจ่าย
ลงมาจ่าย
ลงมาขั้นขา
เสาที่ 1 7 8
4ก็จะมาจ่ายที่เสา 1 7 8เสา2 ก็
เสาที่ 2 ก็ 7 8 เสาที่
เสา 3
3 ก็ 7 8 นะครับ
7 8 เมื่อชุดที่
ครับเมื่อชุดที่ 1 แม็กชุดที่
1 ก็จะ ให้
1 หยุดการทำงานนะครับก็จะดั
สปอตไลท์ติดทั้งหมด 24
บไป 9 ดวง
เมื่อชุด
นะครับ ชุดที่
หยุดการทำงาน
2 ทำงานนะครับก็จะจ่ายเฉพาะเฟส
ชุดที่ 2 ทำงานนะครับ
2 กับเฟส 3 L2 หรือ L3 นะครับ
L1 แต่ไม่จ่ายนะครับจะจ่ายแต่เฉพาะ L2 จ่ายลงมา
L2 ลงมาจ่ายนะครับ
7แล้วก็จะมาจ่าย
จ่ายเสาที่ 1 ก็ชุด 4 5 6
ที่ เสา1 4 5 6 เสา
เสา
2 ก็ 4 5 6เสา 3 ก็ 4 5
2 ก็ 4 5 6 เสา 3 ก็ 4 5 6
ส่วน
ส่วน
3 จ่ายลงมาที่
L3 หรือเฟส 3 ก็ลงมาจ่าย
จ่ายที่เสา 1 7 8 เสา2
เสา 1 7 8
7 8 เสา 3 นะครับติดตั้งเป็นสปา
เสา 2 ก็ 7 8 เสา 3 ก็ 7 8 เหมือนกันนะครับ
ชุดที่ทำงาน
เมื่อชุดที่ 2 หยุดการทำงานก็จะดับไปอีก
เมื่อ ที่สองหยุดการทำงานชุดที่สาม
9รวมเป็น 18 ดวงนะครับ
ทำงาน ก็จ่าย
เมื่อชุดที่ 3ทำงานเฟส
มาที่
3 ก็จะจ่ายเฟสเดียวนะครับ
ขา 12 ขา12 ก็จะจ่าย
ลงมา ยัง L3 มาจ่ายเสาที่ 1 78
ชุดที่ 78ขา
เสาที่ 2 ก็
เสา 3 ก็78 เสา
78 เสาที่ 3 ก็
78นะครับ
78 นะครับตัวนี้ก็จะจ่ายถึงตอน
ทั้งหมด 6 ดวง ส่วน
6 โมงเช้าเลยนะครับ
8 ชุดก็จะดับหมดนะครับ
ครับขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็จะเป็นการทดสอบระบบไฟนะครับ เราก็จะจ่ายไฟเข้ามา 380 โวลต์ เราไม่มีไฟ 380 แล้วก็ใช้ไฟ
ก็จะ
220 นี่แหละครับ จ่ายเข้ามาเลยนะครับ เปิดเมนใหญ่ขึ้นมา
คุมชุดที่1ชุดที่2 ชุดที่ 3 ชุดที่
แล้วก็มาจ่ายให้กับเมนย่อย 4 ตัว
นะครับ
ตัวที่ 1 คุม
เปิดเบรกเกอร์ตัวที่ 1ขึ้น
แม็กชุดที่ 1 นะครับ
ไฟก็จะมาโชว์ก็จะเปิดเบรกเกอร์ตัวที่2
ตัวที่ 2 ก็คุมแม็กชุดที่
ตัวที่ 3
2 ตัวที่ 3 ก็คุมแม็กชุดที่ 3 นะครับ
ไฟก็จะมาโชว์การทำงานที่
ก็จะมีไฟมา โชว์ที่ timer switch ก็คือ
timer switch ที่ 3 ตัว
power นะครับ ส่วน timer switch ก็จะมีสวิตช์อยู่ 3 จังหวะด้วยกันนะครับ มี off auto แล้วก็ on on ก็คือ manual คือเปิดตรงนะครับ เมื่อเราเปิด on นะครับ แม็กชุดที่ 1 ก็จะทำงานทันทีเลยนะครับ เมื่อเราทำการเปิดชุดที่ 2 ที่ 3 นะครับ ไม่สามารถที่จะทำงานได้ นอกจากชุดที่ 1 จะหยุดการทำงานก่อนนะครับ ครับทีนี้เราจะมาไล่เช็คกันทีละชุดนะครับ เราเปิดชุดที่ 2 แล้วก็ปิดชุดที่ 1 นะครับ ครับชุดที่ 2 ก็จะทำงานทันทีเลยนะครับ
ทำให้ตัวที่
ทีนี้เปิดชุดที่ 3 ปิด
จะไม่ทำงานจนกว่าตัวที่สองที่หยุดการทำงาน
ชุดที่ 2 นะครับ ชุดที่ 3 ก็จะทำงานทันที
ตัวที่สองจะทำงานต่อ
ชุดที่ 1 ก็เหมือนกันนะครับ จะต้องให้ชุดที่ 3 หยุดการทำงาน ชุดที่ 1 ถึงจะสามารถทำงานได้นะครับ
ครับตัวที่
ครับเมื่อชุดที่ 1 ทำงานนะครับ ทีนี้เราก็จะทำการเช็ค
สามารถที่ ทำงาน ไฟก็
ว่าไฟมาครบ 220 โวลต์หรือเปล่านะครับ โดยใช้มิเตอร์ในการวัดนะครับ
220เป็น
L1 L2 L3 ชุดที่
เฟส3
1 แล้วก็
1
L1 L2 L3 ชุดที่ 2 L1 L2
2 3 ต้น เฟส1 เฟส3 24 24 ชุดนะครับ
L3 ชุดที่ 3 นะครับ
ถ้าตัวที่
ครับต่อไปเป็นชุดที่ 2 นะครับ เปิดชุดที่ 2 ขึ้นมานะครับ
เมื่อตัวที่1
ก็จะทำการปิดชุดที่ 1 ครับชุดที่
ตัว
2ทำงานทันทีนะครับ
7
เราก็จะมาวัดไฟ ไฟจะขึ้นเฉพาะ L2 กับ L3 เท่านั้นนะครับ L1 วัดไม่ขึ้นนะครับ
3 จ่าย เฟส1ไม่จ่าย
L2 L3 L1 ไม่ขึ้น L2 L3 นะครับ
3จ่าย เฟส 3
ครับต่อไปเราก็จะเช็คชุดที่ 3 ต่อเลยนะครับ เปิด timer ชุดที่ 3 แล้วก็ปิดชุดที่ 2 ครับชุดที่ 3ทำงานทันทีนะครับ เราก็จะวัด
คน
L1 L2 ไปขึ้น L3 ขึ้นนะครับ L3 L1 L2 ไปขึ้น L3 ขึ้นนะครับ โอเคนะครับ ถือว่าระบบทำงานปกตินะครับ ถือว่าใช้ได้นะครับ ครับหลังจากนั้นเราก็จะทำการเก็บสายโดยใช้เคเบิลไทในการรัดสายนะครับ
ซ้าย ไป
เมื่อเราทำการเก็บรายละเอียดเสร็จเรียบร้อย เราก็จะนำลงไปประกอบในตู้นะครับ พร้อมที่จะนำไปติดตั้งหน้างานจริงนะครับ เราจะพบกันใน EP 2 การติดตั้งตู้ควบคุมหรือ control ไฟสปอตไลท์ LED 400 วัตต์นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าถูกอกถูกใจอย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ